ตอนแรกที่รู้อาการว่าตัวเองเป็นมะเร็งนั้นคือรับไม่ได้อะค่ะ ด้วยความที่เราไม่เคยมีโลกทัศน์กว้างใช่ไหมคะตัวเองยอมรับว่าตัวเองแคบมากสำหรับเรื่องเหล่านี้แล้วก็ปกติเนี่ยตัวเองจะเป็นคนที่ขี้กลัวมากค่ะ แล้วทีนี้ก็เกิดอาการช็อกเลยในช่วงที่ป่วยอะนะคะก็ได้กำลังใจ ถือว่ากำลังใจเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากเลยค่ะในชีวิตของตัวเองนะคะที่ประสบปัญหามาตอนนั้น กำลังใจส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจากครอบครัวนะคะก็คือจะมีคุณสามีแล้วก็ลูกค่ะตัวเองก็จะมีลูกสาวอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็เพื่อนฝูงแล้วก็ตลอดจนในช่วงนั้นก็จะ ได้คุณหมอนะคะก็ให้กำลังใจแล้วก็ ถือว่าตัวเองก็ได้ยาดีด้วยนะคะในช่วงนั้น การเป็นจิตอาสานี่นะคะก็มันต้องอยู่ที่ใจค่ะไม่ได้ว่าอยู่ๆแล้วจะมาเป็นจิตอาสาได้นะคะในตัวเองนี่ก็คือว่า เกิดจากจุดที่ตัวเองเป็นผู้ป่วย เมื่อเรารักษาหายดีแล้วเราอยากจะเอาตรงนี้เนี่ยเผื่อแผ่ให้กับเพื่อนผู้ป่วยผู้อื่นๆค่ะให้เขามีกำลังใจที่จะต่อสู้กับในส่วนที่เขาเป็นคือก็จะมีเพื่อนที่เป็นกลุ่มจิตอาสาด้วยกันนะคะก็ได้มีโอกาสได้เจอกันก็ได้ชวนกันเข้ากลุ่มบังเอิญว่ามีจิตใจแล้วก็มองเห็นหนทางคือมีใจร่วมกันนะคะที่จะให้กำลังใจผู้ป่วยคนอื่นแล้วก็ได้มีโอกาสที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยนะคะตามโรงพยาบาลต่างๆก็หลายแห่งนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ทำก็คือว่าในลักษณะของดนตรีบำบัดทุกวันพฤหัสก็จะไป เล็กๆน้อยๆให้กับผู้ป่วยที่โรงสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะ ค่ะพูดถึงนะคะว่าสุขภาพนี่เป็นส่วนสำคัญที่สุดในชีวิตเลยนะคะณตอนนี้ในลักษณะที่ตัวเองก็ผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาก่อนนะคะก็เลยอยากจะฝากให้ทุกท่านนะคะหมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะแล้วก็ในการที่อย่างที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยก็อยากจะให้ดูแลตัวเองมันทำเต้านมด้วยตัวเองขั้นพื้นฐานนะคะถ้าสมมติว่า พบว่าผิดปกติอย่างเงี้ยก็จะได้รีบหาหมอนะคะหาแพทย์เนี่ยแล้วก็ถ้าหากว่าวินิจฉัยมาแล้วว่าเป็นในลักษณะของการเจอก่อนเนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะเริ่มต้นรักษาได้ง่ายอะค่ะมันก็คือว่าณตอนนี้เนี่ยทางการแพทย์ก็เก่งอะค่ะก็ไม่ต้องไปกังวลมากมายว่าจะรักษาไม่ได้หรือจะอะไรอย่าจิตตกนะคะสำคัญที่สุดก็คือกำลังใจอะค่ะ